ออนไลน์ก็จะมีแต่กลุ่มนักเรียน ซึ่งเวลาเนี้ยเขาไปทำงานกันหมดแล้ว นะคะ แต่ครูจะพยายามขึ้นให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่ให้คนรู้ว่าย้ายมา Live ช่องนี้1อาทิตย์ ในช่วงเวลาพูดคุยตอบถามคำถาม แล้วก็พูดถึงเรื่องกระแสอาจารย์เบียร์รวมถึงสอนธรรมในแบบของครูด้วย สอนธรรมนะคะธรรมเนี่ย ธรรมคือธรรม ไม่ต้องมาเอาพระไตรปิฎกมาปัญญาอ่อนนะคะ พระไตรปิฎกไม่ปัญญาอ่อน อีกคนที่ย้อนแย้ง ท่องจำนี่แหละปัญญาอ่อน นะคะ จะมานั่งแบบอุ้ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างงู้นไอ้อีต้องต้องเนี่ยเขาใช้กันไม่ได้ เอาที่เขาฟังแล้วเขาเข้าใจได้เนี่ยมาใช้เนาะครูพูดถึงกระแสอาจารย์เบียร์เนี่ยจากสิ่งที่ครูเอามาใช้ได้ ครูเอามาพูด อะไรที่ครูใช้ไม่ได้ครูก็ไม่พูดนะคะ เช่นจะไปให้ไปด่าอาจารย์เบียร์ด่าทำไมอ่ะ คนเราต้องมีสำนึกรู้คุณสิในเมื่อเกาะกระแสเขาดัง ก็คนควรที่จะขอบคุณกระแสของเขาไหม แล้วให้ครูไปสนับสนุนสิ่งที่ครูไม่เชื่อ ก็ครูก็ทำไม่ได้อีก อย่างเช่น หมอดูเงี้ยครูไม่เชื่อหมอดูตั้งแต่เด็กอะทำไมครูต้องเชื่อ บ้านครูเนี่ยแม่ครูพ่อครูเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้นะร่างทรงองค์เจ้าเนี่ยครูเอาประทัดจุดโยนใส่แม่งเลย ทำไมอะไม่เชื่อ และอีพวกที่ร่างทรงเนี่ยลองกำลังผีเข้าอยู่ จุดประทัดไปประทัดใส่ปุ๊บวิ่งยิ่งกว่าหมาอีกเอ้าผีเข้า องค์เข้ามึงกลัวประทัด องค์มึงกลัวประทัดเนี่ยนะ โอ้โห acting ชัดๆ <laughs> กวนตีนไหม ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็ครูไม่เชื่อจะให้ครูเชื่อได้ยังไงอะ ผมก็สงสัยว่าแล้วเราจะไป ด่าเพื่อเขาทำดีขนาดนั้นก็ใช่ ไม่หรอกไอ้พวกนี้มันเป็นกลุ่มที่ว่าเสียผลประโยชน์แหละฟุกอย่างที่เราเห็นแหละ เสียผลประโยชน์มาจากอะไรอ่ะ พระเครื่องไม่ขลังจริงอ่ะขายพระเครื่องได้ไหมเหมือนมีแม่ค้าขายส้มตำอ่ะอีร้านเนี้ย ตำส้มตำแล้วท้องเสียก็ไม่มีใครไปซื้อแล้วอย่างเงี้ย มันคือไปยึดมันคือแบ็คลิสต์อะเนาะไปทำให้เขา ขายของไม่ออกนะคะ ฝากคนที่รู้จักครูอะใครเข้ามาไอตัวป่วนทั้งหลายมีไหนหมดทำไมไม่มาป่วนเนี่ย ใครที่ป่วนเรื่องอาจารย์เบียร์ตลอดตลอดเลยมาสิ ย้ายมาละและส่วนที่คนที่สงสารครูเรื่องคดีความนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ครูไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปท้าทายครูใช้ชีวิตตามเหตุและปัจจัย ก็เนี่ยให้มันเป็นไปค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว การที่เราเป็นผู้ใหญ่จริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปโพสต์ว่าฉันจะทำอะไรหรอก ใช่ไหมคนเราถ้าโตพอ ถ้าเก่งพอหรือ อย่างบางคนเนี่ยเขาเอาจริงนะเขานู่นนี่นั่นน่ะ ก็ทำไป ก็ไม่ได้ว่าคุณไม่ทำจริง หรือคุณทำจริง หรืออะไร ก็ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นไง จะต้องไปร้อนรนกับมันทำไม ถูกไหม ถูกไหม ฝากทุกคนด้วยค่ะพอดีครูย้ายมาช่องนี้แล้วนะ อาทิตย์เดียวนะคะก็คือจะไป Live ช่องเดิมได้วันที่4จากวันนี้ไปถึงวันที่4เนี่ย ครูจะอยู่ในช่องนี้เนื่องจาก ช่องนั้นน่ะ AI TikTok ไม่ให้ Live พูดคำไม่สุภาพเมื่อคืน แม่ผมเชื่อในร่างทรงในขณะที่ผมนั้นเชื่อในตรรกะและเหตุผลเยี่ยม การที่เราฟังตรรกะและเหตุผลเราจะพินิจพิจารณาก่อนไงหาความสมเหตุสมผลหาผลลัพธ์ของมันก่อนแล้วค่อยเชื่อแต่การที่เชื่อคนอื่นบอกมาเนี่ยคือการให้คนอื่นจูงเราอ่ะ ครูฟังคุณก๊อตจิรายุพูดเรื่องข้าวมันไก่นะแค่นี้ก็เป็นปัญญาแล้วนะแค่นี้ก็เป็นธรรมะแล้วนะเช่นถ้าวันนี้คุณนั่งอยู่กับครูสองคนแล้วครูบอกว่าเนี่ยข้าวมันไก่ร้านนั้นอร่อยมากเลยคุณเชื่อทันทีคุณโคตรโง่เลยนะ คุณยังไม่ได้ชิมเลย ใช่ปะ แล้วคุณก็ไปพูดต่อร้านนี้อร่อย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 ถามว่ากินยังยังเงี้ย แล้วรู้ได้ไงว่าอร่อยคนนั้นบอกมา อ้าวแล้วปัญญาตนเองอยู่ที่ไหน เราใช้ปัญญาตนเองอยู่ที่ไหนอ่ะคนนั้นบอกมาว่าข้าวมันไก่อร่อยแล้วมึงกินยังยังอ้าวแซงมึงไม่ใช้ปัญญามึงเลยนะ จริงไหม คนเราถ้าใช้ปัญญาตัวเองคือต้องทำยังไงอ๋อเขาบอกว่าอร่อยเฮ้ยเธอเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยไปกินกันดูว่าอร่อยจริงป่ะวะคำถามคือไปกินข้าวมันไก่ร้านนั้นเสร็จ เราจะ พิจารณาว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ได้เพราะอะไรเพราะลิ้นเราไม่ได้สามารถรับรสเดียวกันจากอะไรอะคะจากความชินกับการทานอาหารของแต่ละ comfort zone คุณอาจจะไปกินแล้วอ้าวทำไมเพื่อนกูบอกว่าอร่อยแต่กูกินทำไมมันไม่อร่อยวะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะไปโทษเพื่อนว่าเพื่อนโง่ได้ไหมก็ไม่ได้อีกเพราะอะไรอ่ะ ก็เขากินรสชาตินี้อร่อยอ่ะ คนเรากินเปรี้ยวหวานเค็มไม่เหมือนกันถูกปะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่า เอ้ยมึงอ่านหนังสือเล่มนี้อ่ะมึงจำมาผิดนะ เขาไม่ใช้อย่างนั้นนะ มันไม่ได้สำคัญแล้วค่ะสำคัญมึงกินอร่อยมึงกินต่อไปกูกินไม่อร่อยกูก็ไม่กิน เหมือนพระไตรปิฎกเหมือนกัน เขาจำมาแบบนั้นและเขาสามารถอธิบายคนให้เข้าใจแบบนั้น จะไปโยกว่ามันไม่ตรงอย่างที่กูอ่านมา กูจะต้องเอาทุกสระให้มันเป๊ะๆมันไม่ได้หรอกคุณเพราะว่า คนเรามันถ้าคนเรามันเหมือนกันไปเสียหมดอ่ะ มันจะเอา อะไรมาเป็นโรคใบนี้ได้อ่ะมันต้องมีความไม่สมดุลนิ้วมือไม่เท่ากันเลยใช่ป่ะแต่คำถามคือมันเพี้ยนอย่างไรล่ะเช่นถ้าเขาบอกว่า หมอดูเนี่ยเป็นอวิชชา แล้วครูถามว่ามีหมอดูสักกี่คน มีหมอดูสักกี่คนที่ทำนายแล้วแม่นทุกอัน และมีหมอดูคนไหน ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นน่ะมัน100% มันใช้ได้กับทุกคนน่ะ คำว่าสัจจะความจริงหรือคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคือความจริงนั้นมันต้องใช้ได้กับทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง คุณเก็ตป่ะ ทีนี้พอมันใช้ได้กับคนใดคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่สัจจะความจริงแล้วสิมันเป็นไปตามเหตุและผลและปัจจัยของมัน แต่ถ้าถามอาชีพทั่วไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทุกคนที่เลวนี่ มันมีคนทำดีในอาชีพนั้นมีคนทำเลวในอาชีพนั้น แต่อาชีพที่มันเลวตั้งแต่จุดเริ่มต้นนั่นเลยจึงเป็นอวิชชาสำหรับคนทั่วไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์ทั่วไปที่ไม่ใช่พระสงฆ์ make sense มากอะ ครูตื่นมากกับการที่ครูเจออะไรหลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมาและน่าเสียดายที่สุดนะว่าคอนเทนต์เนี้ยมันจะไม่ได้ไปลงช่องนู้นเพราะว่ามันไลฟ์ไม่ได้ <laughs> โอ้ยยอดคนดูมันเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่สนุกเพราะว่าคนที่ดูพวกนั้นมันไม่เข้ามานะ เราจะแชร์ยังไงให้คนเข้ามาได้ หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่าครูมาติคอนเทนต์ของครูมันเป็นคอนเทนต์สอนเนาะ ก็อย่างที่แจ้งค่ะเวลาเนี้ยปกติครูไปขึ้นอีกช่องหนึ่งในการพูดในเรื่องของกระแสข่าวต่างๆนะคะแล้วก็กระแสอาจารย์เบียร์เนี่ยกำลังแรงเนาะแล้วทำไมมาพูดในช่องสอนก็เพราะว่าช่องนั้นมันไลฟ์ไม่ได้นะย้ำไปเรื่อยๆนะคะ ฝากพี่ปณีคอยคอมเมนต์บอกหน่อยเผื่อคนเข้ามาว่าเอ๊ะพูดอะไร จริงๆอ่ะมันต้องเอาพี่ปณีเอาเครื่องนั้นไหมปินแชร์ขึ้นอีกช่องอ๋อมันไม่ได้ลงไปอีกอ่ะ มีใครที่เห็นครูในไลฟ์ก่อนหน้านี้ไหมคะ ครูพยายามจะอยู่ในนี้นะเพื่อให้ทุกคนรู้จักครูนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นครูจะเข้ามาอีกรอบนึงเนาะ ช่อง แรกคือด่าเยอะ ไปหน่อย <laughs> วิเมื่อคืนไม่ใช่ว่าเมื่อคืนไม่ได้โดนคำด่านะดูโดนคำว่า อันน่ะ คือมันมีคนมาหยอกครูไงแล้วเรียกกันเป็นเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละจัดเลยไอ ช่องมันบอกพอเลยมึงพูดคำนี้18บวกอะไรอย่างงี้ โดนเลยหลุดเลยแล้วช่องนี้มันมีแต่กลุ่มคนเรียนมันก็เนี่ย พีคสุดก็ประมาณ 30-40 คนแต่ต้องเป็นช่วงเวลา 1 ทุ่มไปเนาะ ก็กลายเป็นอ้าวงานเข้ากูแล้วกูไลฟ์ช่องนั้นไม่ได้ แล้วเวลานี้ก็ใช้เวลาที่คนจะมาดูซะด้วยสิ เดี๋ยวครูจะต้องให้คนแชร์เข้าไป มันต้องแชร์ไงวะ ที่จะทำให้คนช่องนั้นมันเห็นอะ มีใครพอจะทำได้ไหมคะเดี๋ยวครูต้องทำด้อมแล้วล่ะ แล้วก็จะให้กลุ่มด้อมไปประกาศช่วยเวลากรณีแบบนี้เนาะครูแผ่นดินไหวไหมครับแผ่นดินไหวค่ะ อาร์มใช่ไหมอาร์มครูฝากทุกคนแชร์หน่อยสิเพราะว่าดีช่องนั้นอ่ะมันไลฟ์ไม่ได้มันจะได้4 วันวันที่4ฝากแชร์ไปกลุ่มของคนตื่นทำหน่อยได้ไหมคะ ฝากแชร์ไปกลุ่มที่ตามกันหน่อยได้ไหมว่าครูกลับมาไลฟ์ช่องนี้เพราะว่า เมื่อคืนครูด่ามันไปหน่อย <laughs> เมื่อคืนด่ามันไปจริงๆพี่ปานีจะเมื่อคืนพี่ปานีโดนทักว่าเป็นผัวแก่ด้วยนะเป็นผัวทอมแก่ของครูด้วยนะแม่งฮาชิบเป่งเลย ไปขุดกระทั่งแม้กระตระกูลครูอ่ะพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ขุดแม่ครูเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแม่ครูไม่เล่น Facebook เล่นไม่เป็น แต่พ่อก็เล่นไม่เป็นหรอกพ่อมีเฟซไปแค่โทรหาลูกเวลาวิดีโอคอลแค่เนี้ยไปขุดชื่อพ่อนายอุทรบุญยังแม่งสะกดผิดอีก แล้วไอ้พยูนนะมึงเตรียมตัวเหอะมึงเจอกู อ่ะใครที่รู้จักครูนะคะครูฝากทุกคน แชร์หน่อยแชร์ไปหากลุ่มคนตื่นธรรมคนตรงข้ามกับคนตื่นธรรมหรืออะไรก็ได้ให้มันมาดิมาเจอกันหน่อยดิ จะได้รู้ว่าครู Live ช่องนี้แล้วก็ฝากคนติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเป็นช่อง account ของครูแหละ แต่ว่าครูเอาไว้สอนในเรื่องของออนไลน์โดยตรงเนาะ ช่วงเช้าอะค่ะเช้าๆเนี่ยครูจะมาสอนเรื่องการทำ marketing อะไรพวกนี้แหละแล้วช่วงบ่ายครูจะใช้ตอบทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะตั้ง2กล้องไว้เพื่อมันหลุดมันอะไรจะได้ไม่หายจากกัน ครูอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่เชียงใหม่ค่ะ อำเภอสันกำแพง อยู่เชียงใหม่อำเภอสันกำแพง แผ่นดินไหวของอาร์มนี่จังหวัดอะไรอ่ะอาร์มอยู่ที่ไหนกทมไหม เมื่อกี้เห็นคุณคิดหอวังอ่ะวิ่งออกจากเซ็นทรัลอ่ะ ตอนแผ่นดินไหวอ่ะครูตามคุณคิดหอวังอยู่เนาะ โอ้โคราชก็ทั้งประเทศนะที่ดูครูดูข่าวเมื่อกี้แผ่นดินไหวทั้งประเทศเลย แรงมากแล้ว 7.7 น้องสาวส่งอะไรมาวะ แต่ไม่เห็นอาร์มเข้าไปในช่องครูอีกช่องนู้นเลยหลังๆมาไม่ได้ทำกระแสแล้วหรอหรือว่ายังไง เดี๋ยวครูจะเรียนธรรมะจริงจังนะคะแล้วจะเริ่มสอนในเรื่องของธรรมะจริงๆแล้วแหละ จะเริ่มสอนแล้ว อาร์มขับรถไม่รู้เรื่องครับ ข้างบ้านเล่าให้ฟังอ๋อ ช่องไหนครับช่องที่เขาเคยคุยกันนั่นนะคะเคยขึ้น Live ด้วยกันน่ะช่องนั้นน่ะตอนนี้ Live ไม่ได้มันโพสต์คลิปได้อย่างเดียวเขาห้าม Live อยู่ประมาณ1อาทิตย์ Live ได้วันที่4ตอนนี้ต้องใช้ช่องนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์หน่อย แชร์ไปบอกเพื่อนๆหน่อยแชร์ไปหลายๆที่ไปโพสต์หลายๆที่ว่าครูมา Live ช่องนี้ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้กลัวใครคือประเด็นน่ะตอนนี้ครูโดนฟ้องครูโดนคนคิดจะฟ้อง เขายังไม่ได้ฟ้องหรอกเขาแค่โพสต์ว่าเขาจะฟ้องนะคะเป็นมีคนจะมาฟ้องนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับกระแสอาจารย์เบียร์นี่แหละหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ย ครูก็เลยจะบอกว่าครูไม่ได้หายไปไหนนะครูยังอยู่ แต่ว่า AI TikTok มันไม่ให้ Live เฉยๆเดี๋ยวขอไปทำสมาธิสักแป๊บครับสัก20 นาทียินดีจ้าว่างๆก็เข้ามาเนาะ ทำสมาธิได้นี่เก่งนะ ก็นั่นแหละวนมาที่ธรรมะนะธรรมะจริงๆมันใช้ง่ายค่ะ ธรรมะต้องไม่ขัดขาใคร ธรรมะไม่ต้องไปอวดรู้อวดดีกับใคร คำว่าสอนถูกสอนผิดเนี่ยเดี๋ยวคนเอาไปใช้อ่ะถ้าเขาฟังแล้วเขาใช้ชีวิตเขาเจริญขึ้นเราจะไปบอกว่าผิดได้ไง อ๋อผิดที่ว่าเขาไม่ไปซื้อ เครื่องรางของขลังผิดที่เขาไม่ไปงมงายเชื่อหมอดูผิดที่เขาไม่ต้องไปเสียตังค์ไร้สาระ ผิดที่เขาต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านแทนงี้หรอครูเป็นนักอ่านหนังสือแล้วสำเร็จอ่ะครูก็เลยไม่เชื่อว่าการจุดธูปขออะไรบางอย่างและให้ดลบันดาลใจให้ครูมีเงินเนี่ยมันจะทำให้ครูสำเร็จ ครูเชื่อในการอ่านอย่างอ่ะคุณดิว เศรษฐีระดับของประเทศไทยเราเนี่ย เขาก็สอนให้อ่านหนังสือ ฟังคนสำเร็จ เลือกเพื่อนคบ ส่วนมากคนสำเร็จมาจากสิ่งเหล่านี้หมดเลย มี คนสำเร็จสักคนหนึ่งไหมจุดธูปขอเทวดาประทานเงินล้านให้ ไม่มี มีคนสำเร็จสักคนไหม ที่วันๆเอาแต่สวดมนต์ ในคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายังบอกเลยว่าถ้าคุณอยากได้ถ้าคุณอยากข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอ่ะ คุณก็ต้องหาทางข้ามไปฝั่งนู้นการหาทางข้ามไปคุณจะทำยังไงอ่ะลงมือทำอ่านหนังสือหาความรู้ มันก็คือการประกอบเรือก็ได้เดินก็ได้ว่ายก็ได้ ใช่ป่ะในการข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่การที่โอ๊ยอีกฝั่งหนึ่งข้ามมาหาฉันอีกฝั่งหนึ่งข้ามมาหาฉันอันนี้คนโง่นะคะ ขอบคุณคนที่แชร์ขอบคุณสายฝน สายน้ำชนหรือเปล่าคะขอบคุณนะคะที่แชร์ไปให้ครูว่า สอนธรรมะแบบตรงๆแบบนี้ค่ะแล้วก็จะสืบเจตนาของอาจารย์เบียร์ด้วยเพราะว่าการสอนแบบอาจารย์เบียร์เนี่ยมันทำให้คนเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายการที่จะไปฟังการสอนแบบตามลำดับของพระไตรปิฎกเนี่ยมันสำหรับคนที่เข้าใจที่จะไปบวชละ เนาะและบางคนนะไม่บวชสารแนไปสอนพระที่เขาปฏิบัติอย่างพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ครูว่าท่านน่าศรัทธามากๆนะ ไม่น่าไปแตะท่าน ท่านก็ไม่เคยออกมาโต้ใครที่ต่อว่าท่านนะ แต่ทำไมคนก็ชอบไปแตะอะไรที่ แอนตี้อ่ะหรือต่อต้านสิ่งที่งมงายอ่ะงมงายคือมันพิสูจน์ไม่ได้มันใช้ได้สำหรับบางคนไง แต่ความจริงคือมันต้องใช้ได้กับทุกคน และสิ่งที่มันใช้ได้กับบางคนน่ะ แล้วเขาไม่เอาด้วยทำไมต้องมาโกรธ อาจารย์เบียร์บอกว่านี้ไม่ถูก เขาพูดในมุมของ บริบทคนคุยกันเขาไม่ได้มานั่งอ่านพระไตรปิฎกมันเลยต้องเป๊ะ ก็จากที่ครูไม่ได้อินขนาดที่จะต้องมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ไม่ได้อินที่จะมาทำกระแสแบบมาสอนทำนะ จากการที่ครูเจอคนจะฟ้องเนี่ยเลยทำให้ครูตั้งใจเลย และตัดสินใจด้วย ว่าจะทำต่อจากอาจารย์เบียร์ให้ดูจะสอนแบบเนี้ย จะปากหมาแบบเนี้ย สันดานก็คือสันดานค่ะไม่ต้องเอาสันดานกับนิสัยมาเป็นคนโลกสวยหรอก ทำไมอ่ะสันดาน นิสัยไม่ดี ต่างกันยังไง นี่ใครตอบได้บ้าง นิสัยไม่ดีมีความหมายว่า สันดานเสีย มันคืออันเดียวกันไหม แต่เราอ่ะดัดจริตตอแหลอุ้ยพูดไม่พอสันดาน บางทีหนังหน้าอย่างกับส้นตีนยังทำมาเป็นรับคำว่าสันดานไม่ได้ อย่างเงี้ยครูเลยไม่ค่อยอินกับคนตอแหลน่ะ ครูพูดตรงนี่แหละค่ะแล้วก็จริงๆธรรมะมันก็ตรงไปตรงมาแหละแต่เข้าใจนะบริบทของการที่ชื่นใจกับการที่เราเชื่ออะไรบางอย่างแล้วมันทำให้เราสบายใจเอาเชื่อไปแต่เชื่อในมุมนั้นต้องเชื่อในความพอดี เมื่อก่อนครูก็เป็นคนที่ชอบอ่านคู่สร้างคู่สมนะดูราศี รอคอลัมน์ใหม่มันออกคู่สร้างคู่สมใครเกิดทันบ้าง คู่สร้างคู่สมเนี่ยเวลามันออกมาเนี่ย มันก็จะมีราศีครูราศีมังกรนะครูก็จะชอบเปิดเอ้ยเนี่ยระหว่างวันที่นี้ถึงวันนี้ครูจะมีนู่นมีนี่เราอ่านแล้วเรารู้สึกชื่นใจอุ๊ยเราจะมีโชค แล้วทำให้เรา happy สารเอนโดรฟินมันหลั่งอ่ะเงี้ยคุณทำไปดิ ไม่ผิด แต่มันก็ไม่ได้เสียตังไง แต่ถ้าจะต้องไปโอ้ยไปฮูเตลูจนกระทั่งแบบใส่เงินเยอะๆไม่พึ่งพาตัวเองแล้ววันๆสวดมนต์ขอพระเจ้าแบบเนี้ยปัญญาอ่อน ยังไงก็ปัญญาอ่อนค่ะคนที่จะสำเร็จได้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าถึงบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และจงเชื่อในสิ่งที่ตนพิสูจน์แล้วด้วยตัวเอง อย่างร้านข้าวมันไก่อะ ข้าวมันไก่อร่อยถ้าเธอฟังแล้วเธอเชื่อเลย เธอก็โง่เพราะเธอไม่ใช้ปัญญาเธอเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณฟัง แล้วคุณลองไปกิน แล้วคุณได้ผลลัพธ์ว่าอร่อยและไม่อร่อย ในมุมของคุณแล้วคุณเอาไปพูดต่อว่าฉันไปกินแล้ว มันอร่อยจริงๆ ก็ make sense แต่ฉันไปกินแล้วมันไม่ถูกปากฉันแล้วแต่คุณคุณลองไปกินดูแต่มีคนบอกมาว่ามันอร่อยแต่คุณลองไปกินดูด้วยตัวคุณเองเนี่ย คนที่มีเขาเรียกว่าอะไรการพินิจพิจารณาในการส่งหมายนั้นต่อแต่คนโง่นี่จะบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยแต่ตัวเองกินยังเนี่ยฟังเขาบอกมาไม่ใช้ปัญญาตน ถูกไหม การฟังคนอื่น ก่อนที่จะเชื่อว่าดีหรือไม่ดีต้องพินิจพิจารณาด้วยตัวเองก่อนพิสูจน์มันด้วยตัวเองก่อนทำไมนั่งตรงไหนแดดก็ส่องวะ เฮ้ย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  ขโมยขโมย แม่ไปขโมยหน่อไม้เขา
บอกทำไมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเลขตังแก่นตาแล้วแม่ ถูกไหมอ่ะมีใครอยู่ในกลุ่มตื่นทำบ้างคะมีใครตามกระแสอาจารย์เบียร์บ้างพี่ว่าเดียวกูเคาะจะเหนื่อยแล้วไม่มีคนเข้ามาเลย อย่าเสียงดังสิ อย่าเสียงดังสิอะไรพี่ ปัญญาอ่อน อ๋อบอกว่าแม่ขโมยของอะเหรอ แล้วเสียงดังเพราะอย่างน้อยเรามีหลักฐาน เดี๋ยวเราจะเรียกค่าปรับจากนางแสงล่า แสงล่าต้องมีค่าปรับแล้วไม่งั้นโดน <laughs> เดี๋ยวแม่โดนจับ ไม่เรามีหลักฐานใน Live สดในการแบบแม่อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะช่องนี้นะคะหลักๆตอนเช้าครูจะมาสอนวิธีการทำออนไลน์นะการทำออนไลน์หลักๆคุณยังไม่ต้องไปฟังใครให้จ่ายเงินอะไรทั้งนั้นนะสิ่งสำคัญที่สุดในการทำออนไลน์นะเพราะว่าหลายคนตามช่องนี้เรื่องออนไลน์ ให้คุณหาตัวคุณให้เจอว่าคุณชอบอะไร อย่าไปฟังใครตอนนี้คุณไปทำตามกระแสใครก็ตามเขาทำเรื่องนี้แล้วดังไม่ได้หมายความคุณทำแล้วคุณจะดังตามเขา การที่คุณจะทำออนไลน์คุณต้องหาสิ่งที่คุณชอบและถนัดมันจริงๆ เพราะมันจะทำให้คุณทำมันได้เรื่อยๆเรื่อยๆไปตลอดแต่ถ้าคุณไปตามกระแส แล้วคุณไม่ได้ชอบมันคุณจะฝืนตัวเองทำแล้วสุดท้ายคุณก็ทำมันไม่ได้คุณจะตามพิมพ์ไม่พายในการขายออนไลน์คุณคิดว่าคุณเก่งเท่าเขาไหม คุณสนุกเหมือนเขาไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเพราะคุณไม่สนุกเหมือนเขาอะแล้วอะไรที่จะทำให้คุณทำมันได้ทุกวันคุณจะรู้สึกเหมือนคุณทำงานประจำอะ ทำไปเหนื่อยไปทำไปท้อไปทำไปบ่นไปสุดท้าย energy ในชีวิตคุณหรือพลังงาน ในการที่จะ ฉุบฉีดอ่ะมันก็จะค่อยๆหมดค่อยๆหมดค่อยๆหมดแต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณชอบคุณยิ่งทำคุณยิ่งสนุกคุณยิ่งหาข้อมูลคุณยิ่งหาเพื่อนที่ทำเหมือนกันคุณจะ enjoy แล้วมันจะไปมันจะโตไปด้วยกันต่อให้เรื่องนั้นมันเป็นกลุ่มคนติดตามน้อยๆก็ช่างเหอะเพราะอย่าไปคิดว่าเรื่องที่เราชอบทำมันจะสร้างอาชีพไม่ได้สร้างแฟนคลับไม่ได้เรายังชอบมันก็ต้องมีคนชอบ แต่ทีเนี้ยการที่เราจะหา passion ตัวเองให้ได้เนี่ยคือการต้องยอมรับก่อนว่าช่วงที่ทำช่วงแรกเนี่ยมันไม่มีทางได้เงิน แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามันคือสิ่งที่เราชอบทำเรารักจะทำ และจงทำมันอย่างมีวินัยด้วยนะ ไม่ได้ทำไป เหนื่อยไปพรุ่งนี้ค่อยทำหรือบิดเบี้ยวไปตามกระแสอะไรอย่างเงี้ย เนาะ มันไม่มันเหมือนช่องนู้นเลยเนาะวันหลังกูต้องเอาช่องเนี้ยขึ้นคู่กันแล้วแหละไม่งั้นน่ะมันก็จะ ไม่สนุก ก็แจ้งทุกคนแล้วกันนะคะหวังว่าอยากให้ทุกคนแชร์ไปเรื่อยๆเนาะว่าครู Live ในเรื่องของอาจารย์เบียร์แล้วก็ คอนเทนต์สอนในช่องนี้นะคะเดี๋ยวจะ จริงๆเนี่ยมันไม่มีคนเข้ามานะเพราะว่ายังไม่มีใครรู้เดี๋ยวครูจะลองดูตอนเย็นอีกทีนึงว่าจะมีกลุ่มคนเข้ามาไหมเนาะก็จะ Live ช่วงเช้าสอนออนไลน์ตอนบ่ายแล้วก็เย็นนะคะแล้วก็จะแบ่งบริบทเป็นเงี้ยไปเรื่อยๆนะ ส่วนเรื่องของน้องพยูน เดี๋ยวถ้าคนเข้ามาเยอะๆแล้วครูจะสรุปให้ดูอีกทีนึงว่าน้องพยูนน่ะได้เจอครูแน่อีกนิดนึงเดี๋ยวเราได้เจอกันนะจ๊ะแล้วก็ส่วนเรื่องคดีความไม่ต้องห่วงครูค่ะเดี๋ยวครูไปขอทนายความหน้าศาลเอาครูไม่มีทนายความให้ปรึกษาหรอก เนาะแล้วก็ ใครจะทำอะไรกับครูก็ทำใครอยากได้อะไรกับครูก็เอาไปครูไม่มีอะไรให้ใครหรอกค่ะครูไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินมีแต่หนี้สิน เพราะฉะนั้นใครอยากจะหาเรื่องในเรื่องการสอนธรรมะ ซึ่งครูก็ไม่ได้ออกตัวว่าสอนธรรมะนะครูแค่เอาคลิปวิดีโอบางมุมของอาจารย์เบียร์มาต่อยอดแต่นับตั้งแต่นี้ไปจะสอนจะอ่านและเอามาแชร์จะอ่านและเอามาตอบ แล้วก็จะทำ เจตนานี้ต่ออาจารย์เบียร์ให้ดูและจะสอนในภาษาหยาบๆของครูนี่แหละ คนเราถ้ามีปัญญาเรียนรู้ไม่ต้องพูดเพราะมันก็ฉลาดขึ้นคนมันจะโง่นะต่อให้พูดเพราะพูดดีมันก็โง่ และคนที่ยอมรับว่าตัวเองโง่อ่ะคือคนที่ยอมรับว่าไม่รู้อะไรและจะเอาเรื่องนั้นไปเรียนรู้เพื่อเลิกโง่ แต่คนที่มันกูรู้ไปซะหมดอ่ะมันไม่พัฒนาแล้วมันเป็นน้ำเต็มแก้ว มันไม่รู้มันต้องพัฒนาเลยเพิ่มแล้วนี่ ก็กูเก่งหมดแล้วอ่ะอย่างเงี้ย แต่คำถามคือวันนี้คุณเล่นโซเชียลไม่ว่าจะแอปพลิเคชันไหนอ่ะ คุณคิดว่าวันนี้มันมีการอัปเดตมากกว่าเมื่อวานป่ะ คุณล้าหลังไปกี่วันแล้ว เห็นไหมแล้วคุณจะบอกคุณรู้ได้ไงโซเชียลหรือแอปพลิเคชันมันยังอัปเดตทุกวันเลย ใบไม้ยังเปลี่ยนสีทุกวันเลย วันนี้แผ่นดินไหวเมื่อวานไหวป่ะล่ะก็ไม่แล้วอะไรที่บอกว่ามึงรู้ดีที่สุดในเรื่องนั้นไม่มี ทุกวันคือการเรียนรู้เสมอทุกวันมีเหตุและปัจจัยของมันเสมอเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกค่ะคนฉลาดบนโลกใบนี้มันมีแต่คนโง่ที่ตื่นรู้ว่าฉันจะต้องเรียนมันทุกวัน กับคนที่อวดรู้และโง่ดักดานที่คิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุดแล้วไปตัดสินคนที่เขาพัฒนาได้ มันมีแค่นั้นเนาะ วันนี้ครูจะมาขึ้นให้ทุกคนเริ่มจำว่าครูจะ Live ช่องนี้คู่กับอีกช่องไปเรื่อยๆนะคะแต่อีกช่องนึงอ่ะมันถูกเขาเรียกว่าอะไร หยุดการ Live ไปชั่วคราวเนาะก็ จะพยายาม Live ทุกช่องไปพร้อมกันอย่างเงี้ยกรณีช่องหายช่องปลิวมันจะได้ไม่หายไปจากกันจะได้จำครูได้ว่าไม่ได้หายไม่ได้หนีไม่ได้กลัวใครแล้วก็ไม่ได้ลนกับกระแสที่จะถูกฟ้องนะคะก็ใครอยากรู้จักครูมากขึ้นก็ไปตาม กดไปที่ช่องนะจะมีลิงก์ in bio ก็กดไปติดตามครูได้ทุกช่องไลน์นี้เดี๋ยวครูลงก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวตอนประมาณสักทุ่มสองทุ่มครูมาขึ้นใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อให้ทุกคนรู้จักกันมากขึ้นนะคะก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาแล้วแล้วก็เคาะหัวใจให้แชร์ให้แล้วก็อยู่ในไลน์ด้วยกันแล้วเดี๋ยวสองทุ่มครูจะมาขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็คุยไปเรื่อยๆตอบถามเรื่องหลักธรรมเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆรวมถึงกฎหมายด้วยอ่ะเดี๋ยวจะเอามาแผ่ กฎหมายให้คุณดูด้วยว่าจะเรียนทั้งกฎหมายแล้วธรรมะดู ว่ามันจะมีอะไรไหมในโลกใบนี้ที่มนุษย์มันต้องเรียนมหาลัยไหมจำเป็นไหม คนเรานะคะ ถ้าใฝ่รู้อะไม่ต้องเรียนมหาลัยก็ได้ คุณแค่เอาหนังสือมาอ่าน คุณแค่อัปเดตตัวเองทุกวัน สนใจสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเอง เลิกเสือกเรื่องชาวบ้าน แค่นี้คุณก็เป็นคนเก่งแล้วค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับทุกๆคนที่คิดว่าเนื้อหาสาระของครูมันดีนะ ก็ฝากแชร์ ฝากติดตาม ฝาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น กลุ่มเดียวกันที่จะเติบโตไปด้วยกันในอนาคตแล้วกันเนาะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงประมาณ 2 ทุ่ม ในช่องนี้นะคะ พี่ปา